หนึ่ง
สวัสดีครับ อยู่กับผมมิสเตอร์ มิกนะครับ <laughs> วันนี้ผมจะมารับคำท้าจากช่องอะไรนะนนท์
ฮบใบ
HOPBAY CHANNEL
ใช่
เขาท้าผมมานะทุกคนเขาบอกให้เอา น้ำใส่น้ำแข็งใส่คุแบบ
น้ำแข็ง นี่
คุถังสีอะทุกคนใส่ถังเอาน้ำ
<laughs>
สองถุงใส่ถังในน้ำแข็งแล้วก็เอามาราดตัวนะทุกคนแต่ผมจะไม่เอาถังผมจะเอาหม้อครับผม
ใหญ่ไป
หม้อถังนี่มันเล็กเกินไงทุกคนมัน
ใช่มันกระจอกเกินไงใช่ไหม
ใช่มันแบบยังไงอะ
กระจอกเกินอ่ะ <laughs> ใช่
มันใช้ไม่ได้อะถังนั้นนะมัน
มันต้องใหญ่ๆ
ต้องใหญ่ๆขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งใส่กันเลยทรมานตัวเองให้อีกแล้ว
เขาท้ามาแล้วก็ต้องอันนี้ไง
ผมรับคำท้าแล้วนะครับทุกคน
ใช่ เวลาเขาท้าก็ป๊อตสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหน้ำแข็ง
โอ้ย
เฮ้ยมือคอยอะ
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ย
อุ้ยเย็น
ต้องรอให้น้ำแข็งละลายนิดนึงเข้าใจไหม
ไม่ต้องรอ
รอ
มันหนาว นี่ครับท้าใครไม่ท้านะท้ามิสเตอร์ มิกนะทุกคน
เขาท้าผมด้วย
ใช่ท้านนท์ด้วย
แต่ว่าผมทำพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ไม่ว่างครับ
มา ฮะ
ให้เทราดเลยหรือว่าไง
ทีละนิด
ตักเอาไหม
ตักทีละนิดก่อน
โอ้ย โอ้ย ทรมานทรมาน
อื้อหือ
เดี๋ยวตักให้น้ำมันลดนิดนึงก่อนค่อยยกเท เย็นไหมน่ะ เย็นไง ธรรมดา
จิ๊บจ้อยเหรอ
อุ้ย เย็นมาก
น้ำแข็งก็แทงหัว
อะไรอ่ะ สั่นเหรอ
สั่นโจ๊ะๆเลยนะ
<laughs>
จะตักให้มันอันนี้ก่อน
อันนี้แบบทรมานนะครับผมตัดทีละนิดนะครับ คนท้าเขาเอาถัง
ถังคู่อะคู่เฉยๆคู่เล็ก
แป๊บเดียวอ่ะใช่ อันนี้เราตักราดครับผม
เทครั้งเดียวอ่ะผมตักราดทีละนิดอ่ะ
เขากระจอกเกินไปไงเขาแบบอันนี้เราต้องแบบ
เรา
อลังการหน่อย
เหนือกว่าเขาว่างั้นเถอะ
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาโอ่งเลย
<laughs> ดูความเหนือครับผมนั่งสั่นไปเจ้าเข้าแล้วฮะ
ต้องค่อยๆเทไงทรมาน ทรมานซะ เจ้าจงทรมาน เดี๋ยวสิหาดแล้วนะ
สะใจ
สนใจไหม
สะใจจริง
<laughs>
ผมขอท้ากลับนะทุกคน
อะไรท้าอะไร
น้ำแข็งถุงใหญ่หนึ่งถุงถุงละ60 บาท
โอ้โห
ใส่โอ่งลงไปแช่5 นาทีครับผม
ไอ้นาทีเดียวกัน อย่าซอกละ
เขาจะทำไหมอ่ะแช่ในโอ่งอ่ะ
แต่ผมจะเป็นไข้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เราไม่เทราดหัวก็ได้เดี๋ยวเป็นไข้
โอ้
แต่ที่แน่ๆพุงออกแล้วครับตอนนี้
ไอ้เทตรงนี้มันก็หน้ามันก็ไหลมาตรงนี้
<laughs> ที่แน่ๆพุงออกอะครับ
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า ไม่สะใจครับ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
โอ้ย สั่นโจ๊ะๆเลยนะ เจ้าเข้าใช่ไหม
อะไร นั่งสั่นแล้วครับตอนนี้
เป็นอะไร รู้สึกยังไงคุณมิก
เขาหัวร้อนแล้วมั้งน่ะเขาดูอยู่อ่ะ
ใช่เขาหัวเราะนั่นน่ะ <laughs> อย่าไปสั่นนั่นกับไอ้
<laughs> คนท้าหัวเราะแล้วน่ะ เอาทำเหนือกว่าเขาละ ทำเหนือกว่าเขาอ่ะ
แต่นี่ผมท้ากลับไงผมท้ากลับให้เอาน้ำแข็งถุงใหญ่อะถุง
อ๋อ
ใช่
กระสอบอะถุงขนาดเนี้ยถุงละ60 บาทแบบ
โอ้โหถูกกระสอบเลยกับไอ้
ใช่ เอาใส่ในโอ่งแล้วก็
นั่งแช่ 5 นาที
นั่งแช่ในนั้น
ก็ค่อยอู้ก็ได้ไอ้ไม่ต้องสั่นหรอก ค่อยพูด โอ้โหนี่ขนาดน้องแค่โดนขานะเนี่ย
เฮ้ เฮ้
ชาไปเลยอะ มือชาเลย
นั่งแช่นั่งสั่นประมาณ10 นาทีอีก
อีกสักพักก็จะเป็นไข้อะครับ ถ้าผมหายไปก็ไม่ต้องสืบครับผมเป็นไข้ครับผม
เป็นไง
หายแล้ว
สภาพไอกระสันเห็นมันนั่น
เป็นไงพูดถึงเขาหน่อย เขาดูอยู่เนี่ย
อย่าหาทำ
ใช่
<laughs> อย่าหาท้าเหรอ
ใช่อย่าหาท้าด้วย
อย่าหาท้า
ไม่น่าท้าหรอกไม่ได้เตรียมกันด้วยอ่ะ
ใช่
มาบอกผมทีหลังตอนเขาลงคลิปแล้วอ่ะโอ้โห
นอนมูนี้ใช่ไหม
ใช่วันนี้ผมไม่ว่างไง
อ๋อเขาท้าสองช่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปด้วย ท้าพี่เกมไหมซิน
ไม่พี่ไม่รับพี่บอกแล้ว
<laughs>
พี่เกมนี่คือแบบ เป็นยังไงเป็น
พี่ไม่รับคำท้า
อะไรสั่นทำไม
พระตีระฆังพอดีนะครับวันนี้6 โมงเย็นอากาศหนาวๆด้วยอ่ะ เอาละครับผม
สั่นโจ๊ะๆเลย เอาน้ำราดไหม ราดน้ำเย็นออกอ่ะ
เออลาดมาดิ
น้ำก๊อก
เหนือกับเขาให้แหละทุกคน
ทำเหนือกว่าเขาอะเนาะ
ใช่น้ำแข็งถูกแค่ถุงเดียวถุงนึงผมซื้อมา20 บาท
โอ้โหก่อนจะล้างก็ล้างเท้าก่อนเลยนะครับ
กระทะเปื้อน
อ๋อ
ล้างหัวด้วยหัวเปื้อน
อันนี้ ได้ทีเลยเนาะ ได้ทีเอาคืนเขาเลยเนาะ <laughs> ได้ทีแกล้งเขาเลยเนาะ
ล้างตัวให้แล้ว
อืมแค่เนี้ย
ทุกคนครับอยากให้ผมแกล้งอะไรนนท์ก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ
โอ้โอ้ อะไรอะ
อืม
แค่เอาน้ำราดเอง
<coughs> จะเอาถุงตดจะเอาอะไรอะขังนนท์ในห้องน้ำขว้างถุงตดเข้าไปในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ดูเขาว่าโอ้โห
แม่นก็เผากระเป๋า Converse เงี้ยทุกคนได้นะ กระเป๋า Converse เขาที่เขาซื้อมา
แพงนะ
ได้เดี๋ยวผมจะจัดให้แม่นก็ตัดผมบนหัวนนท์เงี้ยครับ
โอ้โหเก
ผมจะทำให้
ิน
แอบตัดเนาะไกลเนาะแงบแงบเลย
ใช่ ตัดแล้วก็วิ่งหนี
อืม
<laughs> มีดอะไรฟันเนี่ย
หายแล้วครับผม
หาได้ไหม หายัง
หายแล้ว
เอาให้แน่
ขาอ่อนอยู่
ได้
หายเลย
<laughs>
หายเลย สดชื่นน้ำไม่อาบ แล้วคืนนี้
กลับไปบ้านก็
ไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม
เช็ดตัว
เปลี่ยนเสื้อผ้านอนเลย
ใช่เช็ดตัว
โอ้โห
แบบบ่มไงบ่มเอาน้ำอุ่นมาอาบเงี้ย
เหม็นสาบตกเป็นฝูงมันเจ้า <laughs> เป็นไร หายัง
หายแล้ว ไม่น่ามาท้าคนอย่างมิสเตอร์โอ้โห
แก๊งมิสเตอร์ใช่ไหม
ใช่ แค่นี้ยังจิ๊บจิ๊บไงต้องเห็นบอสครับผม
ชิวๆ
ถ้าไม่เห็นบอสนี่ผมว่า
ได้เลย
ต้องเห็นบอสไงต้องเห็นบอสโดนเปียกไง
พี่เกมอ่ะ
ใช่
อยากเห็นพี่เกมเปียกด้วย
ใช่
ก็เปียกไปแล้วดู
ไม่แล้วเอาอีก ขนตาผมหลุดเป็นเส้นเป็นเส้นเลยทุกคน เต็มเลย
โอ้แค่โดนมือชาเลย
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมพรุ่งนี้
คลิปนี้จะสอนว่า อย่าหาทำ
ใช่อย่าหาทำ
โย่อย่าหาทำ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
<laughs> แล้วจะว่าทำไม